โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพียดอกนึงอะ ดอกนี้ก็จะเป็นคักแม่แน่ ต้นใหญ่ๆดอกใหญ่ๆว่าเป็นต้น โอ้ยเห็ดกระไดโอ้โอ้พี่น้องเอ้ย เห็ดเต็มกระตา มื้อนี้ยายสิมาซองมือเห็ดตับเต่าโอ้ยดอนนี่ยายก็บ่ได้มามื้อนี้ โอ้ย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 เสียดายเด้พี่น้องเลย เออเอาก็พอดีแล้วได้เป็นเสื้อ เสียดอกนึงมา หน้าหมองนี่ก็คือกัน เอาเป็นเสื้อไว้กับนี่เลย ย่างขึ้นม่านก็มาเห็นอีกดอกหนึ่งเถาๆอยู่นี่ โอ้ยมื้อนี้มาถ่ายเห็ดเถาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ด เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเถา มึงแน่ โอ้ยยายก็บ่ได้มาเบิ่งเนาะมื้อนั้นก็มาเอาเห็ดเถาอยู่เลาะนี่อยู่เห็ดอัน ยูคาเถาหั่นนะ อันแดดร้อนไรก็เลยลวงเมื่อเราบ่ได้มาเบิ่งมึงแน่เบิ่งแน่เถากับเขา เป็นมันเสียดายเด้ หกเจ็ดแปดแปดดอกกับนี่มือนี่ ย่างมันก็มาเห็นเห็ดยูคา เห็ดยูคาเห็ดยูคาพี่น้องเอ้ย เห็ดยูคาหน้ายายเราเกิดทั้งคู่หลายแล้วตัว โอ้ยมันเกินเยียวยาแล้วยายบ่เอาดอก พุ่นนะ ให้มันเป็นสปอร์ซะ ให้มันเป็นอันนั้นซะให้มันเป็นเสื้ออยู่นี่ซะ โอ้ยดอกนี่ก็คือกัน บ่เอาบ่เอาบ่เอาโอ้ยอีซ้อนได้บาดนี่ อีซ้อนอีซ้อน บ่เคยพอเคยเห็น อันไปไสก็เห็นแต่เห็ดเถาแล้วก็ได้พี่ดอกหนึ่ง มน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  โอ้ยยายสิมน อันปลาก็เป็นเทิมเป็นตำตำ เห็นบ่พี่น้องนั่นน่ะดอกหนึ่ง ยายก็สิเก็บเอาซะดอก ว้าย โอ้ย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  มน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 ถอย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  ถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมาก็มาเอาดอกนี่ โอ้ยได้เห็ดนมสองดอกพี่น้องมือนี่ มึงเนี่ย โอ้ยมาเห็นดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยดอกนมนม ตาจังเลยเรามาเห็น นี่ ดอกนมดอกนมนม โอ้ย นี่ไง ได้เก็บดอกนมจักหน่อย พอแกงได้อยู่ได้ซ้ำนี่ เติมเอาเตาสองดอกรวมใส่กันสักคนเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนได้เห็นดอกนี้อยู่นี่นะ อืมดอกนี้ก็ ดอกสลาคือกันตัวนี้ โอ้ยท่านมามามือนี่หรอบ่ ไม่ได้กินซ้ำ อืม นี่ ปลาก็หกหก มันเกิดที่หมอหกหกสิละพี่น้อง เห็ดนะ นี่ไง ดอกง่ายๆโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลองนี่สักก่อน อืม สักก่อนต้น เห็ดมะเขียงแล้วต้น เห็ดเกลือนี่ไง เขียงได้อยู่ซ้ำนี่บ่เท่ากันได ว่าเป็นดำๆคือว่างอัน อันเขามาที่แหลกเขามาที่แหลกอยู่หน้ายายโอ้ย ดำอะไรจนว่าอันเท่าอะไรจนดำ อืม น่ารักจังเลยดอกเนี่ย เดี๋ยวค่อยตัดขา ยายเห็นดอกหนึ่งอยู่นี่นะ เดี๋ยวมาไกลๆ อู้นั่นดิ โอ้ย ถ้ามันเป็นตะสะอ่อนซ่อน น่ารักน่ารัก พาเห็ดเก็บมาแล้วก็มากองไว้นี่ เก็บเสกตาเลยมากาดขา ตัวนี้สองดอกนี่ปาดละ ดอกนี้การ เกือบอัน เกือบเกินเยียวยาแต่ว่าแกงได้อยู่พี่น้องซ้ำนี่แกงเขาบักพริกปลาแดกดีขนาด ได้อยู่ ถุงมือก็ขาดถุงหนึ่ง มนตาดีแล้วอันน้ำกอขาดซ้ำ หน่อยๆอยู่สองดอก ยางมานี่ยายก็มาเห็นดอกหนึ่ง อุ้ย เออ บ่เกินเยียวยามันได้ ว้าย พอดะ ปาดขามาพอ มนมา มนมาหกหกพี่น้อง มันเป็นเทอม เทอมอัน เทิงปลาหูลิงเทิง นั่นโอ้ยังดอกเกลียนๆอยู่ตัวนี้ดอกนี่ ว่าท่านได้ เท่า เอาวางไว้นี่ก่อน วางไปเปกระตานี่ก่อน ยางเลาะมานี่ก็มาพออีกดอกหนึ่ง กินได้อยู่ได้ซ้ำนี่ โอ้ยถุงมือขาดไปแล้วพี่น้องเลย นี่ หมุนปลาดีเลยถุงมือขาดไปแล้ว โอ้โหเอาแล้วถุงมือนี่ นี่ โอ้ก็พอลูกเพิ่นอีกดอกนึงกันนี่ โอ้โหโอ้โห เอา ลูกขึ้นเหมือนนึงสิโอ้ยบ่เอาบ่เอาลูก ตาย ตายตายตายหมุนปลาหมุนปลา นี่คุ้มค่าอีดีได้ค่าหมุน ดอกมันจะโอ้ยจะมันเนาะ จะมันมีแต่ผู้อัน จะมันเราเกิดพร้อมกันแต่พุ่น นี่ นี่ยายมากวางไว้นี่ดูพุ่นนะ น่ะดอกนึงอยู่ไกลๆพุ่นท่านได้เอาได้นะ กวางไว้แปะกัน เฮ็ดกันได้มาดอกไงคักแน่แท้ฝ่ามือยายกับบ่แมนสองฝ่ามือ มึงดูนี่ฝ่ามือหนึ่ง นี่ฝ่ามือหนึ่ง บานเต็มที่ พุ่นน่ะอันเฮ็ดเฮ็ดปล่อย ปล่อยสปอร์มาจนว่าดินเหลืองเออเหอะ ต้นใหญ่ๆดอกใหญ่ๆว่ามันต้น ที่แรกว่าสิถิ่มไว้นี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้ปล่อยเสือแดแล้วล่ะ หลายดอกอยู่ยายก็บ่ได้เอาเมื่อก็มีมันเก็บเอายากมันหม่นไปยากยายก็บ่หม่น แล้วสิเอาดอกซึ่งมันหม่นได้ได้ในเมื่อ เห็นบ่ เบิ่ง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  เบิ่งเพิ่นปล่อยสปอร์ออกมาจนว่าเหลืองเออเหือเต็มขี้ดินผู้ใดเห็นบ่เนี่ย เนี่ย โอ้ยมันคักมันแน่อีหลีเด้ ดอกเห็ด อันนี้ได้ฝ่ามือหนึ่ง ที่ดอกหนึ่งนะพี่น้อง ดอกหนึ่งก็อยู่แปะกันฝากกันมาพูดอะ ดอกนี่ ยายบ่เอาดอกมันเกินเยียวยาแล้วเกินเยียวยาคักแล้วเป็นดอกนี่ บ่เอาบ่เอา อุ้ยดอกนี้นมๆพี่น้องเอ้ย คันยายมาจากเมื่อวานนี่โอ้ยที่มันสิอ่อนซ้อนได้เห็ดเมื่อเกียมก็อย่างไง มื้อนี้มีแต่เห็ดเฒ่า มันเฒ่าแต่ว่ายายสิเอาไปเฮ็ดเสื้อ บ่เอาบ่เอาไว้กับนี่เพราะว่าอยู่กับนี่ก็หลายแล้วสิไปเฮ็ดอัน ทั้งเทิงผุนร่องเบิ่งเหลียวเบิ่งดูอันขี้ดินขี้ดินจนเหลืองพุ่นน่ะ เนี่ยเนี่ยอยู่หมองยายเอาเด้นี่ปล่อยปล่อยหลายเลยยายเอา คือมันปล่อยเบิดละบุญนี่ยายก็บ่รู้คือกัน ดอกนี่ก็ปล่อยเสื้อคักแล้วพี่น้องล่ะ พุ่นน่ะ ปล่อยเสื้อคักแล้ว ยายบ่เอาดอกดอกนี่ ยายสิเอาจงไว้นี่ล่ะ จงไว้เครื่องนึงเอาเมื่อเครื่องนึงไว้ปลา มึงเนี่ย ดอกเห็ดบวมแล้วยายบ่เอาเมื่อดอกดอกซุ่มนี่ พุ่นน่ะมึงยายสิพาไปเบิ่งอีกเด้อ อุ้ย บ่เคยพอเคยเห็นพี่น้องเอ้ย จังไดกระดอกกระเดีย ดอกเห็ดจังไดมาดอกใหญ่คักแท้ ดอกเห็ดหน้ายายเพียดอกนึงน่ะ พุ่นน่ะ ยายบ่เอาเมื่อดอกซุ่มเนี่ย ยายสิเอาไว้กับกับนี่ล่ะ เพราะว่ามันก็เต็มตายายแล้ว เต็มตาแล้วเนี่ยเอานั่น นั่นน่ะ เต็มตาแล้วบ่มีหมองใส่ดอกมันสิเอาเมื่อก็ได้ เพียดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ดอกหนึ่ง เพียดอกหนึ่ง มึงเนี่ย มานี่มานี่มานี่อีกมานี่อีก พูดอ่ะ พูดน่ะแต่ละดอก โอ้ยจะเป็นบ่มาเห็นเด้อจังเมื่อวานนี่เนาะ ผู้ใดก็บ่มา อุ้ยดอกนี้ก็สีนมๆมันสิได้เอามาแกงอุ้ยเอาซะก่อนดอกนุ่มอยู่ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาแน่ เบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกัน เบิ่งซอยยายได้จะแม่นยายอ่อนซ่อนหลาย เบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้อง เปียสองดอกบักใหญ่เพอเวอร์ พุ่นน่ะ ดอกมันสิใหญ่อยู่เด้มันเขาจังบานใหญ่ปานนี้ ถ้าดอกบ่ใหญ่บานก็บ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะปล่อยสปอร์ออกมาเต็มพื้นดินเลย ยายก็บ่เอาเมื่อดอกยายเอาไว้นี่ แต่ว่ายายสิเอาเมื่อส่วนหนึ่ง ยายสิเอาเมื่อทดลองมึงอยู่เทิงอัน พุ่นละทั้งเถียงหน้ายายพุ่นละ เพราะว่ามีปลาหูลิงอยู่ทั้งนั้นดอนหนึ่งอยู่ ยายสิเอามาลองมึงคือก็คือเขาเจ้าเฮ็ดใน YouTube ลองมึงเสียซุ่มหนึ่ง ยายบ่เอาเมื่อได้ซุ่มก็ได้ ขายให้เบิ่งขายให้เบิ่ง เต็มกระตายายแล้วยายบ่เอาเมื่อ พอแล้วยายพอแล้ว ยายพอแล้วกับเห็ดเถ่า ซุ่มหนึ่งกระถิ่มไว้หน้าพุ่นซุ่มฟ้าหูเลี้ยงเพียดอกหนึ่ง มึงบ่ออกเลย เพียซุ่มหนึ่ง หลายโพด มองนี่มาง่ายง่ายเบิ่งใบเบิ่งดอกนี่ก็มันเป็นตังได อุ้ยดอกนี่คือสีนมๆอุ้ยเอาก่อน เอาก่อนดอก เอาดิเดี๋ยวมือเนี่ยเด็ดเอาขาก็ได้ ดอกนี้นุ่มอยู่พี่น้องเอามาแกงใส่กันกับซุ่มนั่น นี่เนี่ย เต็มกระตา อุ้ยอ่อนซ้อนได้บาดนี่ ยายบอกเมื่อดอกว่ามีตาใส่จะไปเฮ็ดเสื้อกับยายก็บ่มีตาใส่แล้ว เจ้าสมาเถาแทนอถอนอถอนอบวมหมดแล้วเอาบ่ได้แล้วเอาไว้เป็นเสื้อซะ พี่น้องเอ้ยมันคักมันแน่ได้ดอกเห็ดหน้ายายบางแน่สองดอกเราได้เป็นกิโล พูดอะ ถุงมือก็ขาดเบิดเลยหมุนปลาคักหลาย อันนี้ดอกหน่อยเด้นี่พี่น้องโพดโพเห็ด เฮ็ดจังไดสิได้เบิดกะตากะตากันน้อยน้อยได้สิเมื่อแล้วล่ะบัดนี้หาไปก็บ่มีตาใส่ดอก หาบ่เบิดซ้ำดอก เห็ดใส่รถก่อน โอ้ยเห็ดกระไดโอ้โอ้พี่น้องเอ้ย เห็ดเต็มกระตา สวดกระตา เฮ็ดจังไดล่ะเมื่อ มันสิบ่ฟงออกรถ ดอกเดียวได้สามขีด ดอกบักไง สามดอกคือส่งสิได้โลเนาะ สามดอก อืม เทิงขามันเวลาเขาเจ้าอั่นเอามาขายเขาเจ้าบ่บาดขามันออกดิเขาจะเอามาเทิงเทิง เทิงอันอันขาเทิงหากมันหันเลี้ยว มันมันมันค่อยบ่เหี่ยวไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า